ท่านผู้ชมครับผมไม่ค่อยสบายนะครับแล้วก็เป็นร้อนในนะคลิปนี้อาจจะพูดด้วยน้ำเสียงเนิบๆพูดลำบากมากมันเป็นใต้ลิ้นน่ะ แล้วก็สภาพร่างกายไม่ค่อยเต็มร้อยต้องกราบขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ เทนฮากบอกว่าฤดูกาลนี้ของแมนยูยังไม่จบต่อให้จะคว้าตั๋ว ยู ซี แอล แล้วก็ตาม ต้องการพาทีมชนะฟูลแลมให้ได้เพื่อจบอันดับที่สาม ต่อจากนี้นะครับเกมที่พบกับฟูลแลมนะหลายคนคิดว่าเฮ้ยไม่มีอะไรแล้วแต่เทนฮากบอกว่าจะเอาชนะให้ได้เพื่อจบอันดับที่สาม เอฟ เอ คัพนัดชิงหลายคนถอดใจไปแล้ว เฮ้ยไม่ชนะแน่เลยว่ะแต่เทนฮากบอกว่าจะพยายามเอาชนะให้ได้ ผู้จัดการทีมไม่ยอมแพ้เราก็อย่าได้ยอมแพ้นะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า ปี สองห้าหกหก ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามขอพันไลค์เดอร์พี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับว่าทุกท่านคิดเห็นประการใดกับข่าวในวันนี้ ขอบคุณยอดการ donate ที่ส่งเข้ามาช่วยค่าน้ำค่าไฟจากในไลฟ์สดหลังเกมที่ผ่านมาด้วยนะครับ ทุกท่านครับคอนเทนต์สรุปข่าวในวันนี้ มีเรื่องของ ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ในดีลของเดแคนไรท์นะ ใครที่ยังอยากได้เดแคนไรท์ถามว่ามีโอกาสไหมยังมีอยู่โตเต็งยังคงเป็นอาร์เซนอลเหมือนเดิมเพราะอาร์เซนอลมีกำลังงบประมาณในการทุ่มซื้อเดแคนไรท์เข้ามาร่วมทีมมากกว่าแมนยูอันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงส่วนของแมนยูเนี่ยไอ้งบประมาณในการเซ็นกองกลางดูจะต้องไปหวังพึ่งจากดีลขาออก แต่ทีนี้ใช่ว่า แมนยูจะไม่มีลุ้นเดแคนไรท์แล้วนะเออใช่ว่าจะไม่มีลุ้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเรื่องของไรท์นำมาฝากกันรวมไปถึงบทสัมภาษณ์ ของเอริกเทนฮากนะครับ press conference อันนี้เป็นก่อนเกมที่จะพบกับฟูลแลม เทนฮากพูดถึงประเด็นต่างๆและมีเรื่องของเจดอนซานโชมาฝากทุกคนกันด้วย เมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ด้วยการล้มเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ในนัดชิง ยู ซี แอล นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คว้าทริปเปิลแชมป์นะสามถ้วยสามเมเจอร์หลักไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังคงเป็นทีมเดียวของเกาะอังกฤษจนถึงทุกวันนี้ นี่ถือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับของเหล่าเด็กผี ซึ่ง มีทีมทีมหนึ่ง กำลังจะมีโอกาสทำได้เหมือนกับแมนยูไม่ใช่ใครที่ไหนเพื่อนข้างบ้านนั่นเองนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว เหลืออีกสองนัดซิตี้จะ ทำได้เหมือนกับแมนยูนะครับในเกม เอฟ เอ คัพที่ก็ต้องเจอกับแมนยูเนี่ยแหละ แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะที่พบกับอินเตอร์มิลาน ถ้าเกิดซิตี้สามารถทำได้ ยินดีด้วย ไม่มีคำคอรหาไม่มีข้อกังขา สมควรทำได้แต่แมนยูของเราก็จะสู้สุดใจขาดดิ้นเหมือนกัน นั่นแหละฮะก็ นั่นแหละ <laughs> สถิติต่อมานะครับสโมสรแมนยูยังคงเป็นทีมที่สามารถจบ top four หรือว่าสี่อันดับแรก มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งรองลงมานะครับคืออาร์เซนอล ยี่สิบสอง ครั้งแล้วก็เชลซีกับลิเวอร์พูล สิบเก้า ครั้งพูดถึงคริสเตียนอีริกเซนหน่อยละกันนะครับไลฟ์สดหลังเกมเมื่อวานนี้ ผมลืมพูดถึงคริสเตียนอีริกเซน ตั้งแต่กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง คริสเตียนอีริกเซนนะครับสามารถทำแอสซิสต์จากลูกตั้งเตะได้มากที่สุด เหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นๆด้วยจำนวน ห้า ครั้งด้วยกัน อันนี้เป็นข้อมูลจาก บี บี ซี แมนยูนะครับเซ็นสัญญาคว้าตัวอีริกเซนแบบไม่มีค่าตัวไอทีแรกคนคิดว่าเป็นอะไรเป็นตัว rotation ใช่ไหมไปมาเป็นตัวจริง เซ็นมาแบบฟรีๆศูนย์ปอนด์ผลงานในปีนี้นะครับสองประตูสิบแอสซิสต์ เป็นนักเตะที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่ แม้กระทั่งผมยังลืมพูดถึงในไลฟ์สดหลังเกมอ่ะเอาชิบหายลืมพูดถึงอีริกเซนเลย ทำแอสซิสต์ให้กับคาเซมิโร่มาสองนัดติดแล้วเล่นได้แบบตามมาตรฐานอ่ะ ไม่ค่อยมีนัดที่ฟอร์มการเล่นตกแบบน่าเกลียด ส่วนใหญ่นะครับมาตรฐาน นัดที่เล่นดีมีไหมมีเยอะด้วยแต่สปอตไลท์เรื่องของความเด่นเนี่ยเอาตรงๆนะไปเทียบกับนักเตะคนอื่นภายในทีมไม่ได้ก็ด้วยความที่เขาไม่ใช่ซุปตา สื่อก็ไม่ค่อยที่จะให้สปอตไลท์อยู่แล้ว เป็นนักเตะประเภทปิดทองหลังพระ นึกถึงใครรู้ไหมไมเคิลคาริก ตำแหน่งวิธีการเล่นคล้ายๆกันด้วย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละคือตามมาตรฐานของตัวเองตามคลาสบอลของตัวเองปิดทองหลังพระไปเรื่อยๆ จนกว่าวันที่ตัวเองอ่ะจะแขวนสตั๊ด แต่ผมชอบนะสไตล์แบบนี้ ไม่หวือหวาเรียบง่ายแต่มาตรฐานมากันที่เดอะหมุนอันโตนี่กันบ้างนะครับณตอนนี้ ยังไม่มีการยืนยันจากสโมสรว่าต้องพักกี่เดือน แต่ก็มีสื่ออย่าง Independent นะครับแรนข่าวบอกว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวอ่ะเป็นอาการเดียว เป็นปัญหาเรื่องของข้อเท้าที่อันโตนี่นะครับเคยเจ็บสมัยที่อยู่อาแจกอัมสเตอร์ดัม และตอนที่อันโตนี่เจ็บแบบนี้ พักไปอ่ะสองเดือนถ้าเป็นแบบนี้นะครับเท่ากับว่าจะไม่ทันนัดชิง เอฟ เอ คัพอย่างแน่นอนแล้วก็ต้องพักระยะเวลาที่ใกล้เคียงกับตอนที่อยู่อาแจกคือประมาณสองเดือน อาจจะกลับมาได้ในช่วง pre-season นัดท้ายๆถ้าเกิดต้องพักสองเดือนจริงๆนะครับ เป็นอาการบาดเจ็บข้อเท้าอ่ะ ถ้าเกิดเจ็บที่เดิมเนี่ยมันจะเลื้อรังหรือเปล่า โชคร้ายมากนะอันโตนี่ขอให้หายไวนะน้องโอ้โหถ้าสองเดือนจริงนี่ น่าเห็นใจมาก ส่วนลุคชอนะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง จากการบาดเจ็บหลังนะเทนฮากบอกว่า เจ็บเล็กน้อย ดูไม่เป็นอะไรมากแต่ก็ต้องรอให้ผ่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกทีนึง วันนี้น่าจะมีข่าวแต่ผมไปเช็คจากกระแสข่าวต่างประเทศลุคชอน่าจะ ฟิตทันนะครับเกมที่พบกับแมนซิตี้นะรอบชิง ตลาดซื้อขายนักเตะ The Athletic ยู เค Tier สองแรนข่าวบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการขายสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็ดีนเฮนเดอร์สัน เพื่อหาเงินมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางแมนยูนะครับจะมีเงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์เป็นงบตั้งต้นในการลงตลาด น่าจะทุ่มนะไปที่กองหน้าตัวเป้า เป็นตำแหน่งที่พวกเขาต้องการเสริม เสริมเข้ามาสู่ทีมอย่างเร่งด่วนเป็น big deal อย่างไรก็ตามนะครับแมนยูก็ต้องการเสริม ตำแหน่งอื่นด้วยเช่นเดียวกันกองกลางก็อยากได้ ตกเป็นข่าวว่าอยากได้ตัวเมสันเมาส์ กองกลางของเชลซีนะครับซึ่งก็ต้องหาเงินนะนะจากการขายนักเตะออกไปทำให้สโมสรนี่มองว่าแม็กโทมิเนกับดีนเฮนเดอร์สัน เป็นสองนักเตะที่ ถ้าเกิดปล่อยตัวไปอ่ะ แม็กโทมิเน ประมาณค่าตัวที่คาดการนะครับสามสิบล้านปอนด์เช่นเดียวกับดีนเฮนเดอร์สันนี่ก็สามสิบล้านปอนด์ สองคนรวมกันหกสิบล้านปอนด์เฮ้ยแบบนี้ก็มีเงินในการไปยื่นเมสันเมาส์สิ ก็มีข่าวในช่วง สองสาม วันว่าแมนยูอ่ะ จะพยายามไปดิวเมสันเมาส์ ให้ได้ค่าตัวห้าสิบห้าล้านปอนด์ ขายแม็กโทมิเนขายดีนเฮนเดอร์สัน ได้เงินมานะสมมุตินะ ถ้าเกิดขายตามนี้จริงๆ ได้มาหกสิบล้านปอนด์ เอาไปยื่นซื้อเมสันเมาส์ห้าสิบห้าล้านปอนด์ยังเหลือต้องห้าล้านปอนด์ แต่ปัญหาคือเชลซีอยากได้ค่าตัวเมสันเมาส์แปดสิบล้านปอนด์ไง <laughs> อ่ะแต่ว่า ถ้าเกิดไม่ได้เมสันเมาส์ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไปหาตัวอื่นยังไงซะก็ต้องขายนักเตะออกไปนั่นแหละ อันนี้สำคัญที่สุด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับสนใจแม็กโทมิเน่นะ เคยพยายามที่จะคว้าตัวแม็กทอมในช่วงเดือนมกราแต่ว่าเทนฮากไม่ปล่อย พร้อมที่จะ กลับมาดีลอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยอยากได้แม็กโทมิเน่มาก ส่วนฟอเรส ก็ถูกคาดการณ์ว่าจะเซ็นสัญญาคว้าตัวน้องดีนแบบว่าซื้อขาดไปเลยนะพร้อมที่จะทุ่มเงินสามสิบล้านปอนด์ตามที่แมนยูต้องการจากที่ มีรายงานมาก่อนหน้านี้นะครับ นอกจากเมสันเมาส์นะครับแมนยูก็มีข่าวกับนักเตะในตำแหน่งกองกลางในหลายคนเมสันเมาส์ดูจะเป็นมิดฟิลด์เชิงรุกเบอร์แปดที่เล่นเบอร์สิบได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากได้เชิงรุกอยากได้เชิงรับ อยากได้เบอร์หก ธรรมชาติที่ก็ปรับมาเล่น double pivot อ่ะหกคู่กันได้ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง ก็ต้องเป็นเดแคนไรท์นะครับเดแคนไรท์เนี่ยถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่สามารถเข้ามาแก้ปัญหาระยะยาวนะครับในตำแหน่งกองกลางเชิงรับให้กับทีมได้ นี่เป็นตัวแทนคาเซมิโร่ได้เลยหรือแม้กระทั่งจับสองคนนี้ยืนคู่กันก็สามารถทำได้ เดแคนไรท์นะครับ ปัญหาคือเวสต์แฮมเนี่ยตั้งค่าตัวไว้สูง ตั้ง rate ค่าตัวไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์คำถามคือใครจะซื้อ แพงเกินโอ้โห มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถจ่ายเงิน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ในการคว้าตัวเดแคนไรท์มีแค่คนเดียวเท่านั้นใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ก็นั่นแหละฮะ ก็จากการที่ตั้งค่าตัวไว้แพงเหลือเกิน อาร์เซนอลนี่ข่าวเขาบอกว่าจะทุ่มเงินนะเก้าสิบล้านปอนด์ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าเก้าสิบล้านปอนด์นี่ก็แพงบรรลัย ทำให้เวสต์แฮมนะครับเริ่มคิดแล้วอืมหรือเราจะตั้งค่าตัวไว้สูงเกินไปนะเอางี้ มีโปรโมชั่นให้ ถ้าเกิดคุณนำเงินมาสักก้อนหนึ่งแล้วก็พ่วงนักเตะ แถมมาให้สักคนสองคนเนี่ยจะรับเอาไว้พิจารณาเออเป็นโปรโมชั่นที่ดีเดวิดมอยเปิดกว้างในการปล่อยตัวเดแคนไรท์ออกไป ในกรณีที่ไม่ได้เงินตามที่สโมสรต้องการก็พร้อมที่จะรับฟังนะ นักเตะบวกกับเงิน อาร์เซนอล อาจจะให้เงินไปก้อนหนึ่ง แล้วก็แถมแล้วก็พ่วงนักเตะอาทิเช่นเนลสันบาโลกันโรกองกา ที่เคยตกเป็นข่าวกับเวสต์แฮมไปในข้อเสนอ ส่วนของแมนยูก็เป็นเงินก้อนหนึ่ง เวสต์แฮมเคยมีข่าวอยากได้แฮร์รี่แม็กควายใช่ไหมก็แถมแม็กควายไปให้หรือถ้าเกิดไม่พอใจ ก็แถมอองโทนี่มาซิยาวไปให้สักคนหนึ่งเลยนี่เป็นไงเงินก้อนหนึ่งบวกแม็กควายกับผอ.โรงพยาบาลมาซิยาว ให้ทางเวสต์แฮมเนี่ยพิจารณา หรือถ้าเกิดอยากได้วาบิซาก้า ก็อาจจะลดเงินหน่อย แล้วก็ให้วาบิซาก้าเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอ อันนี้คือเรื่องของเดแคนไรท์นะครับเดี๋ยวรอดูว่าในช่วงซัมเมอร์แมนยูจะมีการขยับในดีลส่วนตรงนี้หรือเปล่า รายงานจากสกายสปอร์ตในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเขาบอกว่าเทนฮากอยากได้แฮร์รี่เคนเมสันเมาส์แล้วก็เดแคนไรท์โอ้โห สามนักเตะทีมชาติอังกฤษ จะทำฟูลทีมชาติอังกฤษหรือไงเนี่ย เทนฮาก เอาตังค์จากไหนไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะ ประมาณนี้นะครับมากันที่ บทสัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมที่แมนยูจะพบกับฟูลแลมนะครับนักข่าวถามว่าระหว่างเกมที่แมนยูพบกับเชลซีจังหวะที่อันโตนี่เจ็บ คุณมีการเรียกซานโชมาพูดคุยคุณมีความคิดอย่างไรเกี่ยวกับผลงานของเขาในนัดนี้หรือแม้กระทั่งตลอดทั้งซีซั่นเลย เทนฮากตอบว่า ไม่ได้เรียกมาพูดคุยปรึกษาอย่างเดียวนะ แต่บอกไปเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง ผมเลือกใช้จังหวะนั้น เพราะว่าเกมมันหยุดอยู่ ผมทำแบบนี้เสมอนะเมื่อมีจังหวะ ถึงแม้จะแค่แป๊บเดียวก็ตาม คุณต้องพยายามที่จะฉกฉวยจังหวะเหล่านี้เอาไว้ เพื่อเป็นการบอก เพื่อเป็นการสอนหรือแม้กระทั่งให้คำแนะนำ บางครั้งเนี่ยก็สามารถส่งผลต่อภาพรวมของทีม นั่นคือสิ่งที่ผมอะทำอยู่เป็นประจำ ถามว่าพอใจกับผลงานซานโชในนัดนี้หรือว่าทั้งฤดูกาลนี้มากน้อยแค่ไหน ผมมองว่าเขาทำได้ดีมากๆ ผมพอใจนะ อย่างในวันนี้เขาเล่นปีกขวา แล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เขาเล่นได้ดีมาก ผมคิดว่าซานโชคือหนึ่งในนักเตะที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาในฤดูกาลนี้ เขากำลังพยายามมีนักเตะหลายคนที่มีพัฒนาการที่ดีมากๆ และผมคิดว่าสิ่งนี้จะสามารถเป็นบรรทัดฐานในการสร้างทีมต่อไปในอนาคต เอ้า งั้นแบบนี้ก็จะเป็นการส่งสัญญาณบอกเป็นนัยๆหรือเปล่าว่าซานโชจะได้ไปต่อในฤดูกาลหน้า เพราะก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าซานโชจะถูกขายถูกไหม คดีจะพลิกไหมอ่าอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับซานโชสัญญาไม่ได้หมดปีหน้า เซ็นไว้ถึงปี สองพันยี่สิบหก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแมนยูจะขายค่าตัวต้องพอสมควรไม่ใช่ไปขาย สามสิบถึงสี่สิบ ล้าน นอกจากนี้เป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษ อายุน้อยอีก จะขายมันต้องแบบเรียกเรทให้ได้ หกสิบ ล้านนั่นน่ะ หกสิบ ล้านนี่ยังถือว่าขาดทุนเลยนะ ซื้อมา เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ นอกจากนี้ค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซานโชจะหาทีมที่จ่ายค่าเหนื่อยเรทเท่านี้ก็หายากอีก แล้วถ้าเกิดจะส่งออกไปยืมตัว ต้องถามว่าแมนยูเนี่ยได้อะไรกลับมาจากการยืมตัวไหม ถ้าเกิดมีทีมที่อาจจ่ายค่ายืมตัวได้ อาจจะพิจารณาปล่อย แต่ถ้าเกิดไม่ได้อะไรเลยเนี่ย แล้วเราจะปล่อยออกไปทำไม นอกจากนี้นะครับซานโชยังสามารถเป็นปีกอเนกประสงค์เล่นซ้ายเล่นขวาได้ เป็นปีกแนวทำเกม ถ้าเกิดเรียกความมั่นใจกลับมาได้เนี่ย หรือแม้กระทั่ง ถ้าเรามีกองหน้ากึ่ง playmaker ที่มาเล่น combination กับซานโชได้ น้องอาจจะฟอร์มการเล่นกลับมาเหมือนสมัยที่อยู่ดอร์ทมุนด์คือส่วนตัวผมอ่ะผมยังไม่อยากให้ขายนะ เพราะอายุยังน้อยอยู่เลย แต่ถ้าเกิดเทนฮากขายก็ว่าไปตามนั้น แต่ส่วนตัวย้ำอีกครั้งไม่อยากให้ขาย ท่านผู้ชมครับ นักข่าวถามต่อว่า งั้นคุณชอบไปซานโชเล่นปีกซ้ายหรือว่าปีกขวามากกว่ากัน เทนฮากตอบว่าเขาเล่นได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา ผมคิดว่าเขาชอบเล่นฝั่งซ้ายมากกว่า จะได้ตัดเข้าในมายิงได้อะไรประมาณนั้นนะนะ แต่ก็อย่างที่เราเห็นกันในวันนี้ เขาทำได้ดีมากๆ จากทางฝั่งขวาเช่นเดียวกัน ถ้าเล่นฝั่งขวาจะเป็นในลักษณะปีกวิ่งทางตรงแล้วก็ ตบ จ่ายบอลเข้ากลางให้กองหน้า tap in เข้าทำ เหมือนในลูกที่จ่ายกับมาซิยาวยิงเข้าไปหรือว่าลูกที่จ่ายกับกานาโช ยิงติดเซฟของเกป้า นักข่าวถามต่อว่าจนถึงตอนนี้ดาบิดเดเคียน่ะเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรมาอย่างยาวนานแต่เขาอะยังไม่ได้ต่อสัญญาเลยและสัญญาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว มีความเป็นไปได้ไหมว่าวันอาทิตย์นี้จะเป็นเกมนัดสุดท้ายของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เทนฮากตอบว่า เราต้องการให้เขาอยู่ต่อเรื่องนี้ชัดเจนและตัวเขาเองก็ต้องการอยู่ต่อ ผมมั่นใจว่าเราอ่ะจะหาจุดตรงกลางเจอ นักข่าวถามอีกแต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยติดเรื่องของอะไรอยู่เหรอ เทนฮากตอบว่าผมไม่เคยให้สัมภาษณ์เรื่องแบบนี้ออกสื่อนะ ไม่เคยพูดถึงเรื่องของรายละเอียดการเจรจา กำลังดำเนินการอยู่แต่ยังคงมั่นใจว่าจะหาจุดตรงกลางเจอ นักข่าวถามต่อว่าการวางแผนเสริมทัพเป็นสิ่งที่มันยากไหมในเมื่อยังไม่มีความชัดเจนเลยว่าใครจะเป็นเจ้าของสโมสรในเวลานั้นเทนฮากตอบว่าไม่ใช่หน้าที่ของผมนะ ผมมีหน้าที่แค่เสนอรายชื่อนักเตะที่อยากได้ไปจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของสโมสร เขาไม่สามารถทำอะไรได้อะเขามีหน้าที่แค่ส่งรายชื่อนักเตะที่อยากได้ แล้วก็เป็นเรื่องของบอร์ดบริหารทีมงานที่เกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะไปจัดการกันต่อ นักข่าวถามจี้ว่าแล้วคุณมั่นใจไหมล่ะจะได้นักเตะตามที่ต้องการ เทนฮากบอกว่า ยังตอบไม่ได้นะ ผมเป็นผู้จัดการทีมผมตอบไม่ได้ ก็คงจะอารมณ์ประมาณว่าคุณก็ไปถามบอร์ดบริหารสิไปถามจอห์นเมอร์เทอร์ริชาร์ดอาร์โนอืม ไปถามตระกูลเกลเซอร์แม่งไม่ตอบอยู่แล้วแม่งเดินหนีไอ้เวนไอ้ปิง ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับแล้วฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ